สวัสดีครับบอนไซบ้านเส EP ที่ 16 นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูไม้เป็นไม้วัตถุดิบนะครับ จิ๋วๆ ซึ่งไม้ชนิดนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น King of Bonsai นะครับหรือเป็นราชาแห่งบอนไซนั่นเอง ต้นที่โตเต็มที่สวยงามฟอร์มดีๆเนี่ยนะครับมีราคาถึง 7 หลักกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเป็นไม้ที่มีมูลค่าสูงมาก แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นไม้ที่หวงห้ามนะครับไม่สามารถที่จะไปขุดตามธรรมชาติได้แล้วเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะสามารถที่จะเอามาเพาะเมล็ดนะครับหรือเอามาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับก็คือต้นเทียนทะเลนั่นเองนะครับ อันนี้ผมได้มาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นไม้เพาะเมล็ดเล็ก ๆ อายุน่าจะประมาณสัก 2 เดือนได้แล้วพวกนี้นะครับก็ได้มาทั้งหมด 5 ต้น ก็จะมาทำการ เลี้ยงให้โตแล้วก็ค่อยมาเข้าฟอร์มนะครับทำเป็นบอนไซต่อไป
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องเจอปัญหา ทางที่ฉันเดินมามันก็มีขวากน้ำแสนจะเหนื่อยและท้อ อ่อนล้าเท่าไรก็ตาม ยังพยายามกอดความฝัน แม้ว่าบางเวลาใครจะคอยฉุดรั้ง ตาของฉันก็ยังคอยจับมองจุดหมายแม้ต้องหกและล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ปลายทางแสนไกลจะไม่ท้อ คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกราแม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง
ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไป ไม่ต้องสนคำใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จเราอยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางจะตั้งที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันลูกฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล คน
ครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมจะใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มแร่ธาตุและก็สารอาหารในดินที่เตรียมจะปลูกนะครับก็คือจะมี ตัวสารเสริมประสิทธิภาพนะครับแอปซ่า80 ตัวนี้นะครับใส่ลงไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ยน้ำนะครับเป็นปุ๋ยทางดิน Nutriplant Soil Plus นะครับจะใส่เข้าไป ในน้ำเปล่านะครับนี่น้ำเปล่าประมาณ1ลิตรนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 ลงไปในน้ำเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพน้ำนะครับ ตัวนี้จะมีความเข้มข้นสูงมากเพราะฉะนั้นผมจะใส่แค่นิดเดียวผมจะแตะแค่ปลายตะเกียบนี่นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แค่นี้เองครับแล้วก็คนนะครับ ก็จะไปช่วยทำให้ ค่า pH ของน้ำเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับจะอยู่ประมาณกลางๆนะครับซึ่งก็จะเหมาะกับในเรื่องของการผสมสารเคมีรวมถึงเรื่องของการปลูกพืชด้วยนะครับ ตัวที่1อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ NutriPlant Soil Plus นะครับเป็น สารอาหารที่ใส่ลงไปในดินนะครับจะไปช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินทำให้ดินเนี่ยมีความเหมาะสมมีแร่ธาตุมีจุลินทรีย์ที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ปกติเนี่ยถ้าน้ำ1ลิตรเนี่ยเราก็จะใส่ ตัว NutriPlant Soil Plus เนี่ยประมาณเพียงแค่ 4-5 cc นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ตวงนะฮะก็จะกะๆเลย นะครับตัวนี้ใส่เยอะไม่เป็นไร นี่นะครับ ก็กะเอาเลยประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็คนให้เข้ากัน เขย่าเลยก็ได้ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือน้ำที่จะไปใช้หมักดินนะครับผมจะหมักดินทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการปลูกต้นเทียนทะเลกัน
ก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องเจอปัญหา ทางที่ฉันเดินมามันก็มีขวากน้ำแสนจะเหนื่อยและท้อ อ่อนล้าเท่าไรก็ตา ม ยังพยายามกอดความฝัน แม้ว่าบางเวลาใครจะคอยฉุดรั้ง
ครับหลังจากที่แกะต้นเทียนทะเลออกจากถุงดำแล้วเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำลงปลูกในกระถางใบใหม่ซึ่งเราได้หมักดินเอาไว้แล้วเนี่ย ผมก็จะแกะตุ้มดินออกนิดหน่อยนะครับจะไม่แกะออกทั้งหมดนะครับเพราะว่าต้นของเขายังเป็นต้นอ่อนอยู่แล้วก็ยังไม่แข็งแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไปยุ่งกับรากของเขามากนักก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่ติดตุ้มดินแล้วก็ใส่ลงไปในกระถางปลูกใบใหม่ครับ
ที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัยอีกไม่ไกล จะไปถึง
ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไป ไม่ต้องสนคำใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จรออยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางแต่จะตั้งที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันลูกฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
ต้นเทียนทะเลนั้นถือได้ว่าเป็น King of Bonsai หรือราชาแห่งบอนไซ เป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมจากนักเล่นบอนไซในหลากหลายประเทศทั่วโลก ต้นไม้จิ๋วๆเล็กๆราคาหลักร้อยในวันนี้ อาจแปรเปลี่ยนไปเป็นมูลค่าหลักล้านในอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้า วันนี้ขอเชิญชวนทุกๆท่านที่สนใจมาร่วมกันปลูกต้นเทียนทะเลสร้างรายได้สร้างอาชีพเป็นอีกหนึ่งความหวังใหม่ให้กับครอบครัวของท่านในระยะยาวต่อไปครับ
อีกไม่ไกล คนที่มีความฝัน
ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปไม่ต้องสนคำใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จรออยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางแต่จะตั้งที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันลูกฟันฝ่าเราจะเดินไปข้าง
ไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหา มากมา ยแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป